จังหวัดเพชรบูรณ์ แม่วัย ห้าสิบสาม ปี วอนสื่อตามหาลูกสาวหายตัวปริศนานาน หก ปี เรื่องราวสุดสะเทือนใจเมื่อผู้เป็นแม่วอนสื่อช่วยติดตามหาลูกสาว ซึ่งออกจากบ้านไปทำงานต่างจังหวัด ก่อนหายตัวปริศนาติดต่อไม่ได้อีกเลยนานกว่า หก ปีแล้ว ทั้งคิดถึงทั้งเป็นห่วงลูก จนเก็บไปนอนฝันแม่ก็สุขภาพไม่ดี เจ็บป่วยกระเสาะกระแสะ อยากเจอหน้าลูกสักครั้งต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านหลังดังกล่าว เป็นบ้านปูนชั้นเดียวยังสร้างไม่เสร็จ มีเพียงสังกะสีกั้นห้อง พบกับนางสมมิตร ปรีปลั่ง อายุ ห้าสิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ หมู่ ห้า ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เปิดเผยว่าตนเองมีลูกสองคน คนเล็กเป็นผู้ชาย ชื่อนายอนุสรณ์ จันดี อายุ ยี่สิบสาม ปี ขณะนี้ประสบอุบัติเหตุนอนอยู่โรงพยาบาลวังโป่ง นานนับเดือนแล้ว อีกคนเป็นผู้หญิงชื่อนางสาววราพร พาสมัย หรือจุ๋ม อายุ สามสิบ ปี ซึ่งหายตัวปริศนาติดต่อไม่ได้นานกว่า หก ปีแล้ว หลังจากเดินทางไปทำงานร้านอาหารที่พัทยากับนางสาววิไล พรหมเมือง อายุ สี่สิบ ปี อาศัยอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้าทับเจ็ด หมู่ ห้า ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง ซึ่งเป็นญาติกันเมื่อ หก ปีก่อน แต่นางสาววิไลทำงานอยู่ด้วยเพียง หกเจ็ด เดือนก็กลับมาก่อน โดยอยู่บ้านได้ราว สี่ถึงห้า เดือน ก็ย้อนกลับไปทำงานที่เดิม แต่กลับไม่เจอและติดต่อไม่ได้ โดยไม่ทราบว่าไปไหนไปกับใคร ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครติดต่อได้อีกเลยค่ะ นางสมมิตร ปรีปลั่ง อายุ ห้าสิบสาม ปี ได้เล่าต่อว่า ตอนนี้ตนเองคิดถึงและเป็นห่วงลูกมาก เฝ้ามองทางอยู่เสมอว่าลูกจะกลับมาหา ประกอบกับสงสารหลานสาววัย แปด ขวบ ซึ่งเป็นลูกของนางสาววราพร พาสมัย ที่คอยถามยายเสมอว่าเมื่อไหร่แม่จะกลับมา จึงอยากวอนสื่อช่วยติดตามหาลูกสาวที่หายตัวไปเป็นปริศนานานกว่า หก ปี ให้ติดต่อกลับมาหาแม่บ้าง เพราะตอนนี้แม่ทั้งเจ็บป่วยร่างกายไม่แข็งแรง ไม่สามารถทำงานรับจ้างหาเงินเลี้ยงชีพ และดูแลหลานได้ มีเพียงนายมนัส พรหมเมือง อายุ ห้าสิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ ห้า ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ มีศักดิ์เป็นลุง และญาติที่คอยให้ความช่วยเหลือเป็นครั้งคราวได้พาเดินทางไปหาหมอตามนัด และนำของกินมาให้บ้าง ได้สอบถามนางสมมิตร ปรีปลั่ง อายุ ห้าสิบสาม ปี ได้เล่าว่า หากใครพบเห็นลูกก็ฝากบอกน้องจุ๋มให้มาหาแม่บ้าง เป็นห่วงมาก นอนหลับก็ฝันเห็นแต่ลูก เวลารถผ่านก็คิดว่าลูกจะกลับมา ซึ่งลูกหายไปนานหลายปีแล้ว ตอนนี้แม่ไม่สบาย เจ็บป่วย ไม่แข็งแรง ส่วนตัวคิดว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ อยากให้กลับมาหาแม่ มาหาลูกบ้าง ซึ่งลูกสาวแท้ๆของเขาก็ถามตนว่ายายเมื่อไหร่แม่จะมาหาหนูสักที แม่ไม่รักหนูกับยายเลย ทิ้งเราไว้สองคน แต่ก็ได้แค่ปลอบใจหลาน พูดทีไรหลานก็ร้องไห้ บอกว่า แม่ไปทำงานเดี๋ยวก็มา ซึ่งจริงๆแล้วไม่รู้เลยว่าลูกทำงานอยู่ที่ไหน ทำได้เพียงแค่เฝ้ารอ เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่หลานก็ถามหาตลอด ขณะที่นางสาววิไลพรหมเมืองอายุ สี่สิบ ปี ญาติที่เคยไปทำงานด้วยกันได้เล่าว่าไปทำงานด้วยกันตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปทำงานด้วยกันที่พัทยาอยู่ร้านอาหารได้นานราว หกถึงเจ็ด เดือน แล้วตนก็กลับมาอยู่บ้านได้ สี่ถึงห้า เดือน ย้อนกลับไปดูที่ทำงานเดิมก็ไม่เจอ ติดต่อก็ไม่ได้ โดยไม่ทราบว่าไปไหน ไปกับใคร เพราะตอนไหนก็ ไปกันสองคน พอย้อนกลับไปอีกทีก็ไม่เจอกันแล้ว ทางด้านนายมนัสพรหมเมืองอายุ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งเป็นลุงได้เปิดเผยว่า อยากให้หลานกลับมาดูแลแม่ เพราะแม่ไม่ค่อยแข็งแรง เป็นโรคหืดหอบ ตนต้องพาไปหาหมอตามนัดทุกเดือน อยากให้กลับมาบ้านให้ติดต่อกลับมาบ้าง เพราะเวลาหมอนัดก็มีเพียงตนและญาติพาไปหาหมอ ตอนนี้ทุกคนเป็นห่วง ติดต่อไม่ได้เลย นานหลายปีแล้ว ราวๆ ห้าถึงหก ปี ตั้งแต่ออกจากบ้านไป ส่วนช่องทางโซเชียล แต่ก่อนเคยเล่น แต่ ห้าหก ปีติดต่อไม่ได้อีกเลย หากถ้าใครพบเห็นช่วยติดต่อมาเบอร์นี้ด้วยค่ะ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สอง ลุงมนัส
จุ๋มเอ้ยน้องจุ๋มไปอยู่ตรงไหน
อืม
อืม ใครพบเห็นก็บอกให้ลูก มาหา บอกว่าน้องจุ๋มมาหาแม่
อืม
แม่เป็นห่วง นอนหลับก็ ฝันเห็นแต่ลูก รถผ่านไปผ่านมาก็แงะดู นึกว่าลูกมาหา
อืม
ลูกหายไปหลายปีแล้ว แม่คิดถึงลูกจัง ลูกมาแม่ แม่ตอนนี้ก็บอกว่าสบายอะลูก แม่ไข้
อืม
แม่เป็นโรคนะ หนูคิดถึงแม่เด้อ
อืมครับ แต่คิดว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ
มีค่ะ
อืม
ยังอยู่ค่ะ เขายังอยู่ค่ะ
อืม แต่ก็ยังให้เขามาหาแม่บ้าง
ค่ะ อยากให้เขามาหาแม่มาหาลูกเขาบ้างค่ะ บ่มีแต่แม่หรอกที่พูดเรื่องลูกแล้วร้องไห้อ่ะ ลูกสาวมันแท้ๆน่ะ ยาย เมื่อไหร่แม่หนูจะมาหาหนูสักทีละยาย เดี๋ยวมันก็มาดอกลูก แม่หนูทำไมไม่รักหนูยายเลยเนาะ ทิ้งหนูกับยายอยู่สองคนเนาะยายเนาะ เออช่างเขาเถอะลูก เดี๋ยวสงกรานต์แม่ก็มาหรอก อืม เดี๋ยวปีใหม่แม่ก็มาหรอกลูก เดี๋ยวแม่ก็มากันนิชาติแล้ว
อืม
นะ โกหกหลาน หลานก็ร้อง พูดเรื่องแม่มันมามันร้องจังเลย หลานร้องก็ร้องกับหลานหนูอะ บอกเงียบซะลูกเงียบซะ เดี๋ยวแม่ก็มาเนาะ แม่หนู
อืม
ทำงานอยู่กับนิชาติ แม่ทำงานอยู่ประเทศนอก เดี๋ยวแม่ก็มา
อืม
หนูอย่าร้องเด้อ
ก็คือโกหกหลานไป
ค่ะ ค่ะ โกหกหลาน หลานร้องค่ะ
อืม
หลานร้องก็เลยโกหกหลาน
อืมแต่ไม่รู้ว่าเขาทำงานที่ไหน
ไม่ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
ก็คือรอทุกสงกรานต์ทุกปีใหม่
นั่นแหละเขาก็รอของเขาอยู่อย่างนั้นล่ะ
อืม
เขาว่าสงกรานต์ปั๊บนี่เขาก็มาถามอีก ก็โกหกไปอีก
ครับ
ปี
ก็ไม่รู้
ปีใหม่อีกเขาก็มาถามอีกก็โกหกไปอีก
ฮะ
เด็กน้อยนะโกหกเขาเขา เขาก็เชื่อเราไปเนี่ยแต่เขาโตกว่านี้แล้วเขาก็เขาก็ไม่เชื่อแล้ว เขารู้ว่าเราโกหกแล้ว
News24 เดชา มาลามาศ มนสิชา คล้ายแก้ว ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน